ปาเจ ราจาริยาโหนติ คุณุตรา นุสาสกา
ตั้งแต่วันที่พวกเรานั้นรู้จักครูไม่มีวันไหนครูไม่บ่น แต่ละคำระคายบาดหู ทุกๆคนไม่มีใครอยากสนใจ ครู ผิดอะไรนิดเดียวครูเห็นเป็นเรื่องยาวบ่นจนใครก็ดึงไม่อยู่ พวกเราเองก็เลยรวมหัวตั้งชื่อครูเรียกคุณครูว่าครูกระดาษทราย แต่ครูคะรู้ไหมที่ครูคอยว่าเรา ดุเราอยู่ทุกวัน ครูคะรู้ไหมกระดาษทรายแผ่นนั้น นั่นเองขัดเกลาเราจนได้ดี อยากให้วันนี้ครูได้รู้และได้เห็นว่าครูทำให้เป็นอย่างนี้ จากวันวานแม้พวกเรานั้นไม่ค่อยดีแต่เรามีวันนี้เพราะครู แต่ครูคะรู้ไหม ที่ครูคอยว่าเรา ดุเรา อยู่ทุกวัน ครูคะ รู้ไหม กระดาษทรายแผ่นนั้น นั่นเองขัดเกลาเราจนได้ดี
อยากให้วันนี้ครูได้รู้และได้เห็นว่าครูทำให้เป็นอย่างนี้ จากวันวานแม้พวกเรานั้นไม่ค่อยดีแต่เรามีวันนี้เพราะครู อยากจะบอกเรารักครู คุณครูกระดาษทราย
ยืน รถยืนดี
แล้ว
บนแถว
เห็นหมาจับแล้วเข้าแถวเร็วๆ
แถว เอาแถวนี้
เธออยู่เธออยู่มสามไม่ใช่เหรอเธออยู่มสาม
อย่ายอม เดี๋ยวดีๆนะ เด็กหญิงคนนี้ถึงจะแต่งตัวไม่เรียบร้อยแต่ก็น่ารักนะครับนักเรียนนะฮะ อย่าโหอย่าโหไม่พอใจให้ผมเลย วันนี้นะครับ
ผู้คะผู้คะมีนักเรียนใหม่มีนักเรียนใหม่มา
ไอ้ อะไร ไหนนักเรียนใหม่
มีนักเรียนใหม่มาค่ะ
ออกมาได้ชั้นนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวครูใส่แว่นตาดูก่อนนะ อ่า รายงานตัว รายงานตัวหน้าชั้นที่มาจากโรงเรียนอะไร
ผมมาจากน้ำคิวคอนแวนต์ครับผม
โรงเรียนน้ำคิวคอนแวนต์นะฮะ คิดยังไงถึงมาเรียนที่มหาไผ่หลันล้า
คิดว่าโรงเรียนมหาวิทยาลัยลามีแต่คนหน้าตาดีๆครับ
ไอ้ยะ
ซึ่งเหมาะกับผมมากครับ
ตอบตรงๆอันนี้เป็นความจริงใช่ไหม
อ่าผมพูดไปงั้นแหละครับ
ว้า เชิญเชิญ
จริงผมพูดจริงๆนะครับ
เชิญด้านหลังเชิญด้านหลัง
ครับผม
เอาวันนี้นะครับเป็นวันเปิดเรียนวันแรกนะฮะ คุณครูก็รู้สึกดีใจมากนะครับที่ได้มาพบหน้าพบตานักเรียน นักเรียนวันนี้แต่งตัวดีทุกคนนะฮะ คุณครูสังเกตเมื่อเช้านี้นะครับ นักเรียนของโรงเรียนมหาภัยหลันล้านี่สนุกสนานทุกคนเลยนะฮะ สนุกสนานทุกคนเลยอย่ายอมกัน ยืนนี่เอ้าเด็กหญิงแดงเล่นไอแฮท เดี๋ยวมา
ไอแฮท ขึ้นไปถ่ายรูปเล่น
เพลงมาทั้งหมดแถวตรง
เตรียมตัวเข้าแถว นักเรียนทุกคนเตรียมตัวเข้าแถว
ครูขาวางก่อนได้ไหม เดี๋ยวมาละ
ขนมมาไว้ก่อน
เพลงมาร์ชโรงเรียนนะครับ
เขานั้นผู้เทวดา เอามาเสียงหน่อยเลย นี่แหละครับโรงเรียนครูน่ารักนะ เฮ้ยเอาเด็กเด็กยิงยังเด็กข้างหน้าดิ ร้องเพลงมาจบแล้วได้ยินเสียงเพลงมาแสดงว่าเป็นสัญญาณให้การเข้าแถว
เพลงมา
เพลงมา อ่าสัญญาณในการเข้าแถวดังขึ้นเพลงมา เพลงมาของเราแต่งโดย ท่านอาจารย์ประจักษ์ร้องไห้หาพ่อเสลือ
ท่านอาจารย์เท่ง
ท่านอาจารย์เพ่งทั้งหมดแถวตรง ของปีหน้า
ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย
ร้องไห้
ไปไปไทยโย
ร้องเพลงชาติยังไงร้องท่อนเดียวอย่างนี้ ร้องเพลงชาติต้องชัดเจน
รู้สึกว่าหูครูเนี่ยจะไม่ดีพวกหนูร้องแต่ต้นจนจบ จนจบเลยค่ะ
เอา
พิจารณาตัวเอง
โอ๊ยครูขอโทษสงสัยครูคันหู ขอโทษขอโทษโรงเรียนนะตอนนี้เราเพลงชาติจบแล้ว ครูก็
สวดค่ะครูคะครูสวด
จะให้ ต่อไปเป็นการสวดภาวนาทุกคนพนมมือขึ้น
ข้าแด่พระสงฆ์ และผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพเจ้า ขอถวาย
ทำไมที่นี่อย่าหัวเราะทีเด็กหญิง นิ่งนอง ข้าพเจ้าพูดข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ขอถวายยานพาหนะ
เอาเร็วๆพูดพูดถ้าไม่พูดคุณตียกโรงเรียนนะ
รู้ยุคอาและเซสโลดี้ และ
เป็นสโลลี่
เป็นสโลลี่
อ๋อ
ขอให้มีความสุข ขอให้มีความสุข สิ้นกาลและนานเทอญ
อ่าเอาปริญญาตนจบลงไปแล้ว ไหว้พระต่อไปเป็นการสวดมนต์ไหว้พระพนมมือขึ้น อย่ายอม โอ้ยเอา แสดงว่าครูลำผิดขออภัยนี่คือการสาธิตการแสดงผิดโอ้ ไหว้พระรับ
โอ้ยคุณอ่ะ
อะไรเนี่ย เด็กหญิงนิ่งงองเลยนะ
โอ้ยคุณอ่ะ
ทำไมเด็กหญิงใต้ไต่พกนมมากินโรงเรียนเยอะจังเลย
น่ารวยอ่ะ
ได้ยินข่าวว่ามีฉายาว่าบิ๊กมิวใช่ป่ะ
ของเขาดีจริง
เอา
ครูหนูปวดขาแล้ว
อ่ะ นักเรียนสมมติว่าไอ้ใจยอมให้เด็กกันไอ้
ขา
ใครมัน
ครูอยากเรียนแล้ว คุณครูอยากเรียนแล้วค่ะ
เด็กหญิงบาน
อยากเรียนแล้ว
เด็กหญิงบานเดินมาข้างหน้าสิ เด็กหญิงบาน
คุณครูครูอยากนักเรียนนะ
เด็กหญิงบานนี่เขาไม่ได้ใช้แป้งนะครับ เขาขี่รถไปทางบ้านท่าลงคุกลานมันมาเมื่อเช้านี้ อ่ะขบวนแถวตรง
ครูตอกย้ำเด็ก
เข้าห้องเรียนเชิญ
กำลังหัน มียานไหมมาเป่ายาน ครูยังไม่มาเราเป่ายานกันก่อน แต่ครูบอกว่าวิชาแรกมันมันคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์ครูบอกว่าให้ท่องท่องสูตรคูณไม่ใช่หรอ ภาษาอังกฤษ วิชาแรกภาษาอังกฤษ เอา จัดตารางเรียนมาสิมัน โอ้โหสุดเลยอ่ะ ฉันจะ ของครูพวกเราต้อง
มานั่งที่นั่งที่นั่งที่อย่าโสกันสิ โสกันอะไรใครจัดตารางสอนมาผิดมาถูก นั่งตรงๆเด็กชายป๋อง น้ำไม่อาบเมื่อเช้าเนี่ย แต่ว่าใครก็รู้สึก รู้สึกว่าเด็กหญิงนี่จะน่ารักนะฮะ วันนี้ เราจะเรียนทั้งหมดด้วยกันสามวิชา โอ้ยอากาศเมืองไทยมันร้อนจริงๆ วิชาแรกวิชาภาษาอังกฤษหัวหน้าบอก หัวหน้าบอก
Stand up please.
ไว้อย่าบอก การออกอักขระเสียงนี่ต้องมีตัว S ตัวอะไรพวกนั้น Stand up please อ่า เช็ดไป บอกดีๆกีฬาบอกดีๆ
Stand up please.
เออ ลุกขึ้น อย่าหยอกกันยืนดีๆ เด็กหญิงคนนี้น่ะเวลาลุกก็สวยมากเลยนะ
โอ้ยกูเลยสนุกแบบ
เอ้าครู